มีหลัก ธรรมะสั้นๆที่จะเป็นประโยชน์ ต่อกัลยาณมิตรผู้ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะนำไปโยนิโสมนสิการ ไปปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอน ความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกายออกมาจากใจ สิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็น เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสว่าสิ่งที่ผิด ในการปฏิบัติ มันจะมีอยู่สองอย่าง คืออะไรก็คือจิต จิตที่หลงไปใน สิ่งที่เรียกว่ากาม เรียกว่ากามสุขไขหรือการนุโยค นะ จิตประเภทนี้ย่อหย่อนเกินไป นะ อีกประเภทหนึ่ง จิตที่เพ่ง นะ ก็คือเป็นการกระทำตนให้ลำบากอึดอัด นะร่างกายก็อึดอัดจิตใจก็อึดอัด อย่างนี้เรียกว่าอัตตกิลมถานุโยค นะ นั้นสิ่งที่ผิด มีสองอย่างเท่านี้ นะก็คือไม่ไม่เผลอไปก็เพ่งกัน นะ พระองค์ตรัสใน ในการปฐมเทศนาครั้งแรกนะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน กล่าวกับ ปัญจวัคคีย์ ก่อนที่จะตรัส นะ ถึงสัจจะความจริงสี่ประการคืออริยสัจสี่ พระองค์ได้ยกสิ่งที่ผิด สองอย่างนี้ขึ้นมาก่อน นะ คือลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยรับสั่งกับ พระปัญจวัคคีย์ว่า สองอย่าง นะอันบรรพชิต ไม่ควรเสพ บรรพชิตคือผู้ปฏิบัติไม่ควรเสพก็คือนะ การประกอบตน ให้พัวพันอยู่ด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย อันนี้เป็นธรรมอันเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะ และการประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตน เป็นความลำบาก ไม่ใช่ของอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ พระองค์ได้ตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสายกลาง ก็คือไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้น ซึ่งตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ปฏิปทาสายกลาง เป็นไฉน ปฏิปทาสายกลางก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ ก็คือมีปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบเจรจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบ ความพยายามชอบระลึกชอบแล้วก็ตั้งจิตมั่นชอบ อันนี้แหละคือปฏิปฏิปทาสายกลาง นะ นี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสก่อนที่จะตรัสอริยสัจ นะเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติของผู้ปฏิบัติเนี่ย นะ ถ้าไม่เผลอ ก็จะเพ่ง แต่ส่วนใหญ่นักปฏิบัติร้อยละ เก้าสิบ จะไม่ค่อยเผลอ แต่มาติดเพ่งติดเพ่งคือการบังคับจิต นะให้จมดิ่ง นะอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง นะซึ่งเป็นการบังคับ นะ เพราะธรรมชาติของจิตแล้วเนี่ย เราจะไปบังคับเขาไม่ได้ คือถ้าเราบังคับจิตได้ก็แสดงว่าจิตนั้นเที่ยง นะ ซึ่งธรรมชาติของจิต จิตเป็นอนัตตา นะคือใครบังคับเขาไม่ได้และจิตนั้นก็ไม่เที่ยง นะเกิดดับ ไปตาม เหตุนะเกิดตามเหตุดับตามเหตุ นะนั้นการจะบังคับจิตให้อยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ไม่ใช่ฐานะ นั่นถ้าการไปบังคับเขาเนี่ย เราคิดว่าเราบังคับเขาได้แต่นั่นคือการเพ่งเอาไว้ นะเพ่งเอาไว้ซึ่งจิตเขาจะดิ้น เมื่อจิตดิ้นจะเกิดความอึดอัด ร่างกายก็เครียดจิตก็เครียด นะเพราะนั้นปล่อยให้จิตเป็นไปตามธรรมชาติของเขา นะเรามีหน้าที่นะ คือมีสติ รู้ให้ทัน นะว่าจิตอยู่ที่กาย นะก็รู้ให้ทันนะว่าจิตอยู่ที่อยู่กับกาย นะจิตอยู่กับนามแล้วอยู่กับ ในสิ่งที่เรียกว่า ใจคือความรู้สึกนึกคิด ก็มีสติรู้ไปให้ทันว่าจิตกำลังไปนึกไปคิด นะเพราะฉะนั้น การตามรู้ทันกายรู้ทันจิต นะคือรู้ทันว่าจิตอยู่กับกาย กับอยู่การเคลื่อนไหวและจิตไปนึกไปคิดไปอยู่กับนามนะ เราแค่มีสตินะตามรู้ให้ทันเท่านั้น นะ ตอนนี้การตามรู้ให้ทันไม่ใช่ ไปหลง นะ ไปเผลอ นะไปไหลตามแต่อย่างนั้นจะเข้าข่ายของการเป็นกามสุขัยหรือการนุโยค นะคือไหลตาม กิเลสตัณหา นะ เพราะฉะนั้นแค่รู้ทันนะสิ่งที่ปรากฏขึ้นกับจิตนะก็จะดับไป นะ เพราะฉะนั้นขอให้จำไว้ว่า นะ ในการปฏิบัติ สอง ทางที่ ไม่ควรไป หรือต้องไม่ไปเลยก็คือการที่จิตหลงไป กับจิตที่เพ่งอยู่ นะเพราะฉะนั้นให้จิตเป็นผู้รู้ นะ เมื่อจิตจะเป็นผู้รู้จิตก็จะเป็นผู้ตื่นและจิตก็จะเป็นผู้เบิกบาน ในลำดับต่อไป นะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ